สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปขั้นตอนการใช้งานของ พี เอ็ม หกห้าสามศูนย์ ดี นะครับ ปืนวัดอุณหภูมิขั้นแรก นะครับ เตรียมถ่านนะครับ แล้วก็เปิดตรงช่องนี้นะครับ ช่องใส่ถ่านนี้นะครับ ดูที่ขั้วนะครับ นี่ขั้วอันนี้จะเป็นขั้วใส่ขั้วลบนะครับ ถ้าถ้าเป็นฝั่งนี้นะ อันนี้ขั้วฝั่งขั้วลบ อันนี้เป็นฝั่งขั้วบวก นะครับ แต่เวลาใส่เนี่ย เขาจะนะครับ เขาจะสลับกันนะครับ ก็คือ หันขั้วมานะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ขั้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ นะครับ เนี่ยขั้วด้านเรียบเนี่ยให้ใส่ฝั่งขั้วด้านบานของตัว ตัวเสียบนะครับขั้วเรียบของฝั่งนี้ใส่หัวบานของฝั่งนี้ คือเขาเขาจะ สลับกันนะครับ เนี่ย เสียบเข้าไปตอนนี้ ที่ตัวขั้ว นะครับ นี่อย่างนี้ดูใกล้ๆเลยนะฮะแบบนี้ ครับใส่ปุ๊บเข้าไปเนี่ยเขาจะใส่ได้ ถ้าถ้าเกิดสลับกันเขาจะใส่ไม่ได้ แล้วก็วิธีใส่ลงช่องนะครับ บิดเก็บสายนิดนึง แล้วก็ ใส่ลงไปในช่องนะครับ นี่ใส่ไปในช่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดปุ๊บเรียบร้อยนะครับ พอใส่ไปปุ๊บหน้าจอก็จะติด แล้วก็กดยิงวัดได้เลย เท่านี้เองครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ